ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงความฝันเรื่อง ฝันว่าเห็นศพเกลื่อนกราดเต็มไปหมดเลยนะคะ ช่วงนี้ชายหญิงท่านใดที่ฝันแบบนี้ให้ระมัดระวังตัวทุกเรื่องรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตคู่ เรื่องการงาน แม้กระทั่งเรื่องทำมาหากินนะคะ เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องแรกกันก่อนเลยว่า เรื่องโชคลาภตอนนี้โชคลาภอยู่ทางทิศตะวันออกนะคะ คนผิวสองสีจะให้โชค แต่มีสิ่งที่ควรระวังก็คือการเจ็บป่วยแบบกระทันหันนะคะ ช่วงนี้ถ้าเกิดมีญาติมีผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้าน หรือว่าลูกเล็กเด็กแดงที่ยังเจ็บป่วยอยู่ ช่วงนี้ก็ให้หมั่นดูแลเอาใจเป็นพิเศษนะคะ ให้ใส่ใจสุขภาพไว้มากๆเลย ส่วนเรื่องความรักสำหรับคนโสดช่วงนี้ยังไม่ควรที่จะมีใครเข้ามาในชีวิต ใครที่ยังอยากมีแฟน ใครที่ยังรอใครอยู่ ช่วงนี้คนที่เข้ามาจีบคุณยังถือว่าไม่ใช่คู่แท้ แล้วก็ตรงกันข้ามนะคะ ถ้าเกิดเข้ามาแล้วอาจจะทำให้ชีวิตคุณเดือดร้อน ตัวคุณเองอาจจะกลายเป็นมือที่สามของเขาโดยไม่รู้ตัวนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ให้ระวังเรื่องมีปากมีเสียง โดยเฉพาะจะทะเลาะกันเรื่องเงินนะคะ แล้วก็บุคคลที่สามก็อาจจะมาในลักษณะเพื่อน มาทำให้คู่ครองของคุณแตกแยกหรือว่ารู้สึกไม่พอใจ อันนี้ก็อย่าพาคนนอกมาในบ้านเป็นดีที่สุดนะคะ เรื่องการงาน การงานช่วงนี้จะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนิดนึงนะคะ จะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันเกี่ยวกับเรื่องงาน กับเจ้านายจะไม่ค่อยเข้าใจนิดนึง ให้ปรับตัวแล้วก็น้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอกนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นก็คืออาจจะเกิดปัญหาบานปลาย ให้ระวังเรื่องนี้ไว้ด้วย ส่วนเรื่องการเงินช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะใช้จ่ายแบบสูง มีเหตุจำเป็นที่จะต้องใช้เงินอย่างมากมายเลย ให้เซฟเซฟไว้ด้วยนะคะ รายจ่ายแทบจะไม่พอกับรายรับเลยช่วงนี้ รายรับรายจ่ายไม่สมดุลกันนะคะ อย่าให้ใครยืม อย่าให้ใครยืมเงินเด็ดขาด อันนี้ให้เตือนกันไว้เลย แต่สำหรับสายเสี่ยงโชคลาภ ใครที่ฝันเห็นศพเกลื่อนกราดมากมายนะคะ ตัวเลขนำโชคแล้วก็โอกาสที่จะถูก โอกาสที่จะมีโชคลาภนั้นถือว่าค่อนข้างสูง ตัวเลขนำโชคนั่นก็คือเลขสาม เลขสี่ แล้วก็เลขห้า แต่เลขเด่นที่สำคัญก็คือเลขศูนย์นะคะ เลขศูนย์คือเลขเด่น สาม สี่ ห้า คือเลขรองนะคะ ให้ไขว้กันก็ได้ นำศูนย์ไปใส่กับทุกตัว ถ้าเป็นศพผู้ชายเยอะแยะมากมายก็จะเป็น ศูนย์ห้า ถ้าเป็นศพผู้หญิงก็ศูนย์สี่ แล้วก็ศพมากมาย ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า แบบนี้ได้หมดนะคะ ศูนย์สามสี่ห้า อันนี้คือเลขหลักนะคะ เอาละค่ะ ขอให้โชคดีมีโชค ฝันร้ายขอให้กลายเป็นดีกันทุกคนนะคะ ฝันดีก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ